โอเคขยะเต็มละจะได้รู้ ลืมเสียงเปิดเสียงคลิปที่แล้วลืม มาเถอะ โอเค ยาว แบบนี้ ล้ออย่างนี้ ก็ skin ก็เท่อยู่ <laughs> อันนี้ อาจจะมีกิจการนะครับว่าผมทายผมว่าผมใช้ skin นี้มาตั้งแต่ป.อะไรนะฮะ ผมใช้ skin นี้ตั้งแต่ป.ไม่บอกนะฮะ ก็เริ่มสนุกกันได้แต่ก็ นะร่วมสนุกใต้คลิปนี้นะครับแต่ผมไม่มีอะไรแจกนะก็ร่วมสนุกกันเล่นๆนะฮะ บอกกันได้บอกกันได้ ขอได้ธนู ไม่ได้ธนูเลย เฮ้ยกูไม่มีดาบ เฮ้ยกูไม่มีดาบขอโทษขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีมากเลยเพื่อน ไม่สนใจ เนอะทิ้งไป เนอะเอามาเปล่ามาเปล่า ไม่มี ผู้ชายผู้ที่งอไม่เป็น มีครั้งจะก็ไม่เข้าใจโตโตโต ตัวเองก็ไม่รู้ทำไมไม่สนใจ ไม่งอเธอ ไม่ใช่พวกที่งอไม่เป็นโตโตอ่ะฮะ ใครเคยฟังก็จะรู้นะ ถอยดิเพื่อน ปังไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ อ๋อ ปังปังปัง กูยังไม่ได้ทำอะไร ที่งอไม่เป็น ว้าวเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไปแล้ว ที่คำเธอก็ไม่เข้าใจ ตัวเองก็ไม่รู้อะไรมึงมายืนมึงจะมาใช่ไหม โอ้เจ็บหนูค่ะ มาได้ไงวะ เพื่อนแม่งก็เหี้ย มีดาบเพชรแม่งก็คุย กูก็ยิ่งกระตุกอยู่ไอ้สัส มึงช่วยกูก็ได้ มึงเอาไปไหนแม่งกูไม่มีดาบ หายแล้ว เฮ้ยอย่าไปหมดนะ นั่นไง หายแล้ว จบสิ้นชีวิตนี้ เราไม่มีดาบ โคตรเด็ก เพื่อนก็คงไม่มีเฮ้ยนี่ อย่ามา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  อย่ามา อย่ามาอย่ามาอย่ามานะ โอ้ธนูยิงเลยนะ เฮ้ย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 อย่ามานะเว้ย เอาเปล่าเอาเปล่าศูนย์เปล่าใครอัดก่อนเอ้ยใครอึดก่อน เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เดี๋ยวดูไม่ได้ เอาลูกธนูหมด ชิบหายแล้วดิ ก็พวกผู้ชายที่มันง้อไม่เป็น กี่ครั้งเธอก็ไม่เข้าใจ กูไม่มีอันนี้ด้วย นะ ตกไปนะมึงอะ ชิบหายเฮ้ยเสือกอีกแล้วนะ ถ้ากูมี ดาบเพชรอินชานะไอ้ดาบเหล็กอินชามึงอะ แล้วถ้ากูไม่กระตุกนี่ โดนนี่ ไม่เป็นไรครับเอาต่อ <coughs> บอกแล้วเล่นกากแม่ รีบหน่อย เจอพวกนี้แหละ คอนเนอร์แคนโนเน่ แอนชานไมเนอร์ไม่ดี นี่แหละชอบเล่น ฟิชชิ่งล็อตเนี่ย ก็ฝึกอยู่แหละฟิชชิ่งล็อตอะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้อะ แต่แบบ ยังไงอะกระตุกอะมันใช้ไม่ค่อยได้ มันชอบกระตุกกระตุก นี่ เอา แต่มันเอาก็ได้ มันไปแล้ว ไอ้พวกรีบอะ รู้มาขุดอันนั้นปะอาหาร คงไม่ใช่ เนี่ยแม่งชอบกระตุกเนี้ย เกลียดจริงๆ จบสิ้น โยนยาหม่อง โอเคเพื่อนแม่งก็ตาย อะไรวะ โจ จริงๆแล้ว นู่นว่ะเอาว่ะได้ว่ะ เฮ้ยเย้ย เก็บเรียบ อย่ามีคนเสือกนะจ๊ะ กูเสียวอะ อย่ามีคนเสือก เฮ้ย เฮ้ย เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน จะเล่นท่า จะเล่นท่า เกือบไม่ทันแล้วไม่ได้ เอานึกว่าเป็นอาหารเถอะ อีกสองคนน่ะ เสื้อไม่เสื้อดีๆเสื้อดีๆไหนวะ นู่นแน่เลย กูเห็นแล้ว โอ้โห ไอ้พวกขี้โกง ขี้หีเอ้ย กูจะกระโดดทางไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยกระตุกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ ผมไม่กระตุกนะ ไม่มีธนูนะอุ้ยโดนยิงนี่ มันก็ชอบมาคนเดียวจังเลยวะ จะตีหัว หัวดีครับผม ขัน ตื้อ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 แป๊บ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 โอ เค อันนี้ด่านนี้ กูว่าแม่ง ดาบเหล็กเอ็นชาร์แน่เลย ห่วย อีก5 4 3 2 1 go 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 อย่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจับมาเพื่อนจับมาเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  จะมาไหม โอเค คลิปนี้นะครับ ก็นะครับ ตายแม่งหมดเลยครับ แม่งนะครับโหยมากเลยครับ กระตุกก็กระตุกครับ แล้วแม่งเสือกกระตุกตอนที่กูแม่งจะชนะด้วยครับ ตาที่แล้วก่อนนะครับ ก่อนแล้วแล้วก่อนคืออะไรครับ ไม่เป็นไรครับ อ่านสักครึ่งชั่วโมงละกันนะฮะ ถ้าผมไม่รีบไปไหน เฮ้ย ขอนะ เดี๋ยวกูไม่มีดาบใช้ มาก อันนี้ damage เท่ากับดาบเลยนะครับ กูต้องพูดได้ดีแล้วครับ แล้วกูจะพูดกูทำไมครับ เออกูก็พูดกูอย่างเงี้ยครับ อย่ากดกันนะครับ เฮ้ย เหลือสองอัน ไปแล้ว กูมาแย่ง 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 จืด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  อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะครับ มันมาแล้วยังไงล่ะครับ เอา ตี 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 กูจะตาย กูจะตาย อุ๊ย ได้ไงอ่ะ ตัวหลอยมาอีกแล้ว กูเกลียดมึง แม่งชอบมีตัวหลอยว่ะ ไอ้พวกหลอยนะฮะ กูก็เคยเป็นสายหลอย เป็นหลอยหลังเขาหลอยด่าล้อเลย อันนี้ก็ต้องมี ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ ต้องตรงนี้นะจ๊ะ ทำไมเวลาผมลงเหมือนผมลงเร็วกว่าเขาอะ นายดับหินข้างในอะนาย เอามีอันนี้ ถ้ากูพูดมันจะได้ยินเปล่าวะ อยากให้ Minecraft แม่งแบบพูดออนไลน์กันได้นะ นี้ก็ดีเลย นะครับ จะได้พูดกับทีมแบบสร้างเป็นโปรไฟล์ขึ้นมาแล้วก็แบบชวนเข้าทีม หรือว่าชวนโปรใช่ไหม กูนี่รู้เลย ว่ามึงแม่งต้องโปรแน่นอน แน่นอน 100% รีบเลยนะมึงไอ้สัส แม่งกระตุกมาก แม่งโคตรกระตุกอะแล้วเสือกเป็นตอนที่พลุแม่งจุดไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้วนะครับ แม่งก็เข้าคนเดียวจังเลยครับ ไอ้เซ็กซี่หัวดีครับ หัวดี นะฮะ ตั้งถึง 32,000 เร็วๆจังเลยเนี่ย เดี๋ยวดับฉันเดี๋ยวมึง เก็บยากป่ะ ฮันเตอร์ผม ไม่ค่อยเท่าไหร่วะผมว่านะ แค่ยิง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 โจ๊ะโจ๊ะลองเอามาสักครั้งหนึ่งแล้วกัน จะยิงให้พุนเลย ยิงให้พุนเลย ยิงให้พุนเลย จะยิงให้พุนเลย พุนเลย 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 ฮะ จะยิงให้พุนเลย โอ้ยเพื่อน เห็นไหม กระซิงกระซองกูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิง โอเคดีมากเพื่อน กี่ครั้งเธอก็ไม่เข้าใจ นี่เสียนะมึงอะ มึงไม่กระโดดเลยอีกโอ้ย ยัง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 เสียเสีย ยังยังยัง ยัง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  ยัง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  ยังยังยัง อะไรของมึงเนี่ย มีคนเข้ามากูวิ่ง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 ไม่กูไม่สู้ เมื่อกี้ก็เกือบ กูปังลางเรียนทาง เอ้าไอ้เหี้ยตีไม่ได้อ่ะ อะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวใส่ลอยลอย เพื่อนไม่ดีเลยเพื่อนดาบเพชรเพื่อน เอาป่ะเพื่อน ไอโปไอ เนี่ยเกลียดเธอสินเพราะมีโปเยอะชิบหาย แม่งคุย เอาข้างบนก็ได้ เอาหลัง บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ